สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการ ทำท่อ จากกระดาษ นะครับ ใช้วัตถุอะไรบ้าง วัสดุที่เราใช้ก็ กาวลาเท็กซ์ คัตเติ้ลบัดหรือไม่ก็ อันเล็กอันใหญ่ก็ได้นะครับขึ้นกับรูที่เราต้องการทำไมต้องใช้คัตเติ้ลบัดเพราะว่ามันเป็นพลาสติกกาวจะไม่ติดมัน กาวที่นั่นนะจะแกะออกง่าย แล้วก็ กระดาษแก้วหรือกระดาษว่าว นะครับ ก็เทปเทปใสก็ได้นะครับแต่ผมไม่ผมใช้เทป ตัวนี้ไม่มี อันดับแรกนะครับแล้วก็ นำร่องก่อนในการพัน แล้วก็พันหมุนเข้านะครับ หมุนเข้า ก็ทำตึงๆครับทำตึงๆไว้ ครับ เราวัดระยะมาประมาณสัก นิ้วครึ่ง นะครับระยะ นี้นะครับเราก็พันเข้ามาประมาณสักนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ นะครับ อ่ามาพันก่อน โอเคเราวางไว้ อย่าให้เคลื่อนนะครับอย่าให้หลุดนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ เราก็เอา กาวลาเท็กซ์ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ถ้าใส่เยอะแล้วจะทำให้ กระดาษย่น นะครับ แล้วก็หมุนมาครับ พันเข้ามา ยกขึ้นนิดนึง พันเข้ามาครับ เอามือลูบด้านหลังนะครับ อย่าอย่าดึงแน่นนะครับเพราะมันจะรูด ค่อยๆพันเข้ามาครับ พอเราเอามือจับข้างหลังเนี่ยกาวจะไม่โดนมือเรา จะถึงแล้ว แล้วก็ อันนี้ผมหมุนไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับสังเกตปกติมันต้องเท่ากัน แล้วก็ตัดที่เรา ต้องการระยะ ไว้ อืม พันเข้ามาซะ นี่เราก็จะได้แล้ว ก็กลิ้งกลิ้งนิดนึงครับอย่ากลิ้งแรงครับ กลิ้งกลิ้งกลิ้ง เราก็จะได้ เราก็ไปตากแดดสักหน่อย นะครับ เวลาจะเอาออกจะออกยังไง เราก็ ใช้คัตเตอร์วางไว้ แล้วก็กลิ้งครับกลิ้งมันก็จะตัดตามคัตเตอร์เราเลย แต่พอดียังไม่แห้งเดี๋ยวผมผมทำให้ดูนะ สมมติระยะนี้ ก็กลิ้งเลยครับ หนึ่งรอบ ริมที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ออก ฝั่งนี้ ไม่สวย ผมก็เหมือนเดิมครับ กลิ้ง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 หนึ่งรอบ อืม ป๊อกนี่แน่ เห็นไหมครับ อืม พอแห้งขึ้นหน่อยเขาก็จะแข็งเป๊กเลย ก็นำไปใช้ได้ นะครับก็จะ เบา นะครับผม แต่เราปกติผมก็จะสอดไว้ก่อน แล้วไปตากแดด ครับ พอแห้งแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ โอเคครับ